มีการเปิดเผยออกมาอีกแล้วครับ ว่ามีแข้งซูเปอร์สตาร์ที่ค้าแข้งอยู่ในซาอุดีโปรลีกเขานั้นเริ่มที่จะไม่แฮปปี้กับชีวิตการค้าแข้งที่นั่นแล้ว โดยแข้งคนดังกล่าวครับก็คือมิดฟิลด์ชาวเซอร์เบียอย่างเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชที่ต้นสังกัดปัจจุบันของเขาครับคืออัลฮิลาลแม้ว่าเจ้าตัวครับเพิ่งจะย้ายมาค้าแข้งในตะวันออกกลางเพียงแค่ 6 เดือนเท่านั้น โดยเป็นที่แน่นอนครับว่าเรื่องราวของเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชที่เริ่มไม่มีความสุขในซาอุดิอาระเบีย และต้องการย้ายกลับไปค้าแข้งในทวีปยุโรปไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่อะไรครับเพราะก่อนหน้านี้ก็มีในรายของกองกลางทีมชาติอังกฤษและอดีตกัปตันทีมของทางลิเวอร์พูลอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่เพิ่งโบกมือลาอัลอิติฟากย้ายกลับไปยังยุโรปและซบทีมอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมขณะที่ทางคาริมเบนเซม่าก็เหมือนจะมีข่าวลือว่าเขากำลังหาทางแยกย้ายกับอัลอิติฮัดอยู่อย่างไรก็ตามครับหากมาพูดถึงในรายของมิลินโควิชซาวิชหลังจากที่เขาโบกมือลาอินทรีฟ้าขาวอย่างลาซิโอไปอยู่ในซาอุดีโปรลีกกับอัลฮิลาลซึ่งการย้ายมาอยู่กับอัลฮิลาลนั้นทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเพียบพร้อมพอสมควรไม่ว่าจะเป็นค่าเหนื่อยที่ได้รับสภาพทีมที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ยอดแฟนบอลที่เดินทางเข้ามาชมในสนามหรือจะเป็นผลงานของทีมที่ยังคงรั้งจ่าฝูงอยู่ในปัจจุบันและเขาก็มีสถิติที่ดีกับทีมโดยยิงไป 8 ประตูและทำอีก 4 แอสซิสต์จากการลงสนามไป 16 นัดถือว่าทุกอย่างดูดีกว่าในรายของเฮนเดอร์สันซึ่งดูเหมือนจะไม่มีจุดบกพร่องและน่าจะมีความสุขดีแต่ทว่าครับสื่อในประเทศอิตาลีอย่างอิลเมซาเกโรพวกเขาก็ได้ออกมารายงานว่าทางด้านของมิลินโควิชซาวิชเขาได้พบปะกับอดีตเพื่อนร่วมทีมที่ลาซิโอที่สนามบินในริยาดหลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้ต่อทางอินเตอร์มิลานในศึกซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและได้บ่นเรื่องราวของเขากับอดีตเพื่อนร่วมทีมว่าอยากจะย้ายกลับไปเล่นในกรุงโรมอีกครั้งทั้งนี้ครับในตอนที่ย้ายมาฐานะของอัลฮิลาลใช้เงินราวๆ 40 ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชมาจากลาซิโอโดยการเซ็นสัญญาร่วม 3 ปีพร้อมกับรับค่าเหนื่อยราวๆ 20 ล้านยูโรอย่างไรก็ตามครับณปัจจุบันมิลินโควิชซาวิชในวัย 28 ปีเขายังคงได้รับความสนใจจากหลายสโมสรแต่เจ้าตัวก็ต้องยอมลดค่าจ้างจำนวนมากหากเขาหวังจะย้ายกลับไปค้าแข้งในยุโรปอีกครั้งนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ